สวัสดีครับทุกท่านพบผมชาญนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตสำหรับใครที่อยู่ภาคเหนือนะครับ ที่จะไปซื้อเงินที่สากลนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีคนมาถามผมว่า อัตรารับซื้อรับขายมันไม่โชว์นะครับนี่ครับ มันจะมีคำว่า real time ขึ้นมานะครับ หลายคนว่าทำยังไงดีนะครับ ผมก็แนะนำให้คุณนะครับ โทรไปนะครับ โทรไปที่เบอร์ของสากลการค้าเลยนะครับ เพราะว่าบางทีช่วงนี้ต้องบอกกันว่าเงินมันสวิงบ่อยนะครับ สวิงบ่อยมากนะครับ แม้แต่ทองคำเนี่ย วันหนึ่งเก็บ 30-40 รอบนะครับเช่น ผมมีเบอร์ให้คุณนะครับ ถ้าคุณโทรเนี่ยคุณไปที่สากลเนี่ย เบอร์ 053-818-118 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์นะครับ 053-271-864 นะครับ คุณลองไปโทรถามเขานะครับ ว่า อัตราซื้ออัตราขายเขาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าคุณโทรสมมุติคุณอยู่เชียงใหม่อ่ะ คุณก็ต้องรีบไปให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าบางทีมัน ผันผวนนะครับค่อนข้างผันผวนพอสมควรนะครับอ่ะฝากทุกท่านไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ